ทางเจ้าหน้าที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะได้สนธิกำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะคะในการสกัดจับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา สามสิบเก้า คนพร้อมกับผู้นำพาและรถยนต์อีกสองคันหลังจากที่พยายามหลบหนีการตรวจค้นค่ะ นายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจตชดและอาสาสมัครรักษาดินแดนในการสกัดจับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหลังจากที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากพลเมืองดีค่ะว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานผ่านพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ซึ่งจากการสนธิกำลังตรวจสอบนั้นเจ้าหน้าที่สกัดจับแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาได้จำนวน สามสิบเก้า คนเป็นชาย ยี่สิบเจ็ด คนและหญิง สิบสอง คนพร้อมกับผู้ขับขี่รถยนต์ สอง รายและรถยนต์ที่ใช้ในการกระทำผิด สอง คัน คันแรกนะคะเป็นรถยนต์ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย เก้าหกหกห้า สมุทรสาครขับโดยนายสุชินอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอเมืองกาญจนบุรีโดยคันนี้นะคะ Fortuner พบแรงงานต่างด้าว สิบห้า คนค่ะนั่งเบียดเอียดเสียดกันอยู่ภายในรถนะคะ โดยผู้ต้องหาให้การว่ารับแรงงานมาจากอำเภอสังขละบุรีเพื่อที่จะส่งต่อไปยังอำเภอเมืองกาญจนบุรีก่อนที่จะส่งไปยังจังหวัดชั้นในค่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งคันที่สองเป็นรถกระบะอีซูซุสีฟ้าหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร แปดศูนย์สองสี่ กาญจนบุรีคันนี้ขับโดยนายสมบูรณ์อายุ ห้าสิบห้า ปีเป็นชาวอำเภอห้วยกระเจ้า คันนี้พบแรงงานต่างด้าว ยี่สิบสี่ คนค่ะซ่อนตัวอยู่ในกระบะที่ถูกดัดแปลงและปกปิดด้วยถุงปุ๋ยแล้วก็ยังพบแผ่นป้ายทะเบียนปลอมจำนวนสองแผ่น โดยจากการสอบถามแรงงานต่างด้าวให้ข้อมูลนะคะว่าได้มีการจ่ายค่าจ้างนายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อที่จะเดินทางจากเมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาผ่านช่องทางธรรมชาติเข้าสู่ประเทศไทย โดยการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้พบรถต้องสงสัยสองคันที่ไม่ยอมจอดตรวจตามสัญญาณและพยายามหลบหนีเจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ติดตามค่ะจนสามารถสกัดจับได้ที่บ้านปรังกาสีหมู่ที่สามตำบลท่าขนุนและบ้านหินดาดหมู่ที่หกตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิโดยผู้นำพาก็พยายามวิ่งหลบหนีเข้าป่านะคะแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามจับกุมตัวเอาไว้ได้ซึ่งทั้งหมดถูกควบคุมตัวพร้อมกับของกลางส่งไปยังพนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิเพื่อดำเนินการตามกฎหมายค่ะ